นี่คือเรื่องราวของหญิงสาวที่ทำเงินได้ สามสิบ ล้านต่อเดือน โดยใช้มือถือเพียงเครื่องเดียว เพกถูกพ่อทิ้งไปตั้งแต่เด็ก แถมยังทิ้งหนี้เอาไว้ให้มหาศาล ตอนนี้เธอกำลังนำเสนอไอเดียของเธอในการตั้งบริษัทหนึ่งขึ้นมา แม่ของเธอเป็นเจ้าของร้านเสริมสวย เพกเลยมักจะคอยเสนอไอเดียกับแม่ของเธอและขอเงินลงทุนอยู่เสมอ เธอบอกกับแม่ว่าเธอต้องการเงินลงทุนแค่ สามหมื่น เธอสัญญาว่าจากเงินลงทุนแค่นั้น มันจะทำให้ครอบครัวไม่ต้องลำบากอดมื้อกินมื้ออีกต่อไป แต่แม่ก็ปฏิเสธเธอไปเหมือนอย่างเคย เธอยังเป็นแค่เด็ก เงินสามหมื่นจึงเสี่ยงเกินไปที่จะลงทุนด้วย เพกถึงกับเครียดแล้วมานั่งกินโค้กย้อมใจ เธอฝันมาตั้งแต่เด็กว่าจะสร้างธุรกิจขึ้นมาและปลดหนี้ทั้งหมดให้ครอบครัว จากนั้นเธอจะตั้งใจเรียนและเข้าวอลสตรีทเพื่อเรียนเรื่องธุรกิจเพิ่มเติม และกลายเป็นมหาเศรษฐี หลายปีผ่านไป ตอนนี้เพกอยู่ในชั้นมัธยมแล้ว เธอทำธุรกิจลักลอบขายบุหรี่ในโรงเรียน จนได้เงินไปมหาศาล เธอเก็บมันไว้ในกล่องปริ้นลายที่พี่ชายเอามาให้ แถมพ่อกลับมาถึงบ้าน แม่ก็เข้ามาบอกว่าเพกสอบติดมหาลัยที่เธอใฝ่ฝันได้แล้ว นี่คือวันที่เพกมีความสุขที่สุดในชีวิต แต่ความสุขนั้นกลับอยู่ได้ไม่นานนัก เพราะเมื่อเพกอ่านจดหมายที่ดีแล้ว เธอก็พบว่าค่าเทอมของมหาลัยนั้นมันแพงเอามากๆ เพกคิดขึ้นมาได้ เธอถามพี่ชายของเธอเรื่องลายพิมพ์บนกล่องว่าเขาเอามันมาจากไหน พี่ชายก็บอกว่าเขาเพิ่งจะซื้อเครื่องปริ้นเลเซอร์มาใหม่ เขาเลยพิมพ์ลายใส่กล่องแล้วเอามาให้เธอเป็นของขวัญ ทันใดนั้น เพกก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาทันที เธอใช้เครื่องปริ้นนั้นทำบัตรดูกีฬาปลอมขึ้นมาขาย เธอทำเงินได้มากมาย แต่ว่าเพกกลับถูกตำรวจจับได้ เธอถูกตัดสินให้จำคุกถึง สี่สิบ เดือน โดยไม่รอลงอาญา ถึงแม้เพกจะต้องติดคุก เธอก็ยังไม่ยอมที่จะทิ้งความฝัน ไม่ใช่แค่นั้น เพราะเธอยังขัดเกลาทักษะการขายของเธอ ผ่านการขายของในคุกไปในตัวอีกด้วย เพกติดสินบนเจ้าหน้าที่เอาไว้ เธอเลยดำเนินธุรกิจของเธอได้โดยไม่ต้องกลัวอะไร นี่ตอนเที่ยง เพกได้โทรศัพท์ติดต่อไปหาแม่ว่าที่บ้านเป็นยังไงบ้าง ปรากฏว่าพอครอบครัวขาดเธอไป เงินที่หามาใช้หนี้ก็หายไปด้วย ตอนนี้เจ้าหนี้มาคอยดักรอหน้าบ้านอยู่แทบจะตลอดแล้ว หลายเดือนผ่านไป เพกได้ถูกปล่อยออกจากคุกก่อนเวลา พอเจ้าหน้าที่ที่เธอติดสินบนไว้เขียนรายงานขอลดโทษให้เธอ พ่อกลับมาถึงบ้าน เพกก็บอกว่าเธอจะไปทำงานที่บาร์ของพี่ชายสักพัก ทุกอย่างเริ่มกลับมาเป็นปกติสุขเหมือนเดิมแล้ว จู่ๆเจ้าหนี้ที่ชื่อว่าสาวโทรเข้ามาหาเพก เขาบอกว่าหนี้ของเธอจะลดลงครึ่งหนึ่งทันที หากว่าจ่ายค่างวดนี้ได้ก่อนกำหนด เธอถึงกับหัวเราะออกมาทันทีที่ได้ฟัง เพกบอกว่าเขาจะบ้าหรือไง เจ้าหนี้ที่ไหนเขาคิดดอกเบี้ยโง่ๆกันแบบนี้ เธอสอนเขาเรื่องการคิดดอกเบี้ยเงินกู้ไปโดยที่ไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ มันทำให้สาวเริ่มสนใจในตัวเพก เขาเรียกเธอมาพบและแนะนำเธอกับหัวหน้า เพกยื่นข้อเสนอให้กับหัวหน้าแก๊งเงินกู้ เธอบอกว่าถ้าเธอสามารถเก็บเงินกู้ได้มากกว่าทุกคนที่อยู่ที่นี่ เขาจะต้องยกเลิกหนี้ทั้งหมดที่ครอบครัวเธอมีเป็นการตอบแทน ซึ่งหัวหน้าแก๊งก็ตอบตกลง เพราะคิดว่าเธอคงทำไม่ได้ เขาลากคอพนักงานทวงหนี้คนหนึ่งออกไป และให้เพกเข้ามาทำงานแทน ลูกหนี้คนแรกที่เพกต้องทวงคือนักเรียนมัธยมที่ชื่อดี พอโทรไปทวง ดีก็ปฏิเสธที่จะจ่ายเงินเหมือนอย่างเคย เพกเริ่มขู่โดยบอกว่าถ้าเขาไม่จ่าย เธอจะไปเก็บเงินจากแม่ของเขาแทน ดีไม่อยากให้แม่รู้เรื่องนี้ เขาโดนตีจนตายแน่ถ้าแม่รู้ว่าเขากู้เงินไปเล่นพนัน ดีเลยยอมจ่ายเงินกับเพกแต่โดยดี ทักษะการพูดที่เธอสั่งสมมาตลอดชีวิต มันทำให้เพกสามารถเก็บเงินจากลูกหนี้มาได้อย่างมหาศาล หัวหน้าเห็นความสามารถของเธอ เขาเลยลองให้เธอไปทวงเงินจากลูกหนี้ที่ค้างเงินเขามาเกือบ ยี่สิบ ปีดู พอเพกโทรไป หญิงแก่คนหนึ่งก็รับสาย ปรากฏว่าคนที่เป็นหนี้คือสามีของเธอ พอเขาตาย หญิงแก่เลยปฏิเสธที่จะจ่ายหนี้มาตลอด เพราะคนที่ติดเงินคือสามีที่ตายไปไม่ใช่เธอ ในวันต่อมาเพกได้เดินทางไปหาหญิงแก่คนนั้นที่บ้าน เพกคุยกับเธอดีๆ และบอกว่าถึงสามีเธอตายหนี้ก็ไม่ได้หายไป และถ้าเธอยังไม่จ่าย ในอนาคต หากว่าเธอจากไปหนี้นั้นก็อาจตกไปอยู่กับหลานเธอแทนก็ได้ หญิงแก่เข้าใจและรู้สึกชอบในตัวเพก เธอเลยยอมจ่ายหนี้ของสามีที่ค้างอยู่เกือบ ยี่สิบ ปีให้ ในเมื่อเธอทำสำเร็จ เพกเลยขอส่วนแบ่ง สิบเปอร์เซ็นต์จากหัวหน้า แต่เขากลับตีเงินใส่เธอและบอกว่าเขานึกว่าเธอทำงานให้เขาฟรีซะอีก นั่นทำให้เพกถึงกับเซ็ง เพกได้เจอกับทนายที่เคยว่าความให้กับเธอ เขาเตือนเพกว่าให้ห่างจากแก๊งเงินกู้เอาไว้ จู่ๆน้องชายของหัวหน้าแก๊งเงินกู้ก็เข้ามา ทั้งสองทะเลาะกันเพราะหัวหน้าเผลอไปด่าเมียของน้องชายเข้าตอนเมา พอเห็นแบบนั้น เพกก็ถือโอกาสออกมาและเริ่มสร้างธุรกิจของตัวเอง เพกกับทนายจ้ำบักกันในคืนนั้น พอตื่นมาเพกก็เริ่มเขียนแผนผัง ว่าเธอต้องการอะไรบ้างในการสร้างธุรกิจ เพกมาหาน้องชายของหัวหน้าแก๊งเงินกู้และเสนอแผนธุรกิจ แต่เดิมนี่เป็นธุรกิจครอบครัว แต่น้องชายกลับไม่มีหัวในด้านนี้ เขาเลยปล่อยให้พี่ชายโกยเงินจากงานนี้มาตลอด น้องชายบอกกับเพกว่าถ้าเธอทำได้ก็ลองดู ยังไงเขาก็ไม่มีอะไรจะเสียอยู่แล้ว เพกออกรวบรวมคนที่มีความสามารถเพื่อมาเป็นแก๊งทวงหนี้ของเธอ หลังได้พนักงานมาแล้ว เพกก็ทำการเปลี่ยนร้านเสริมสวยที่จะเจ๊งให้กลายเป็นสำนักงานทวงหนี้ เพกเริ่มสอนคนที่เธอรวบรวมมาว่าพวกเขาต้องทำยังไงถึงจะเก็บเงินกู้ได้ด้วยความเก่งกาจของเธอ มันทำให้ทุกคนเข้าใจได้อย่างรวดเร็ว บริษัทของเธอทวงเงินจากลูกหนี้มาได้อย่างมหาศาล แต่พอทุกอย่างไปได้สวย หัวหน้าแก๊งเงินกู้ก็เริ่มไม่พอใจและกลั่นแกล้งเธอกฎเหล็กของบริษัททวงหนี้ของเพกคือพวกเขาจะทำตามกฎหมายทุกๆอย่าง ตำรวจก็เลยทำอะไรบริษัทของเธอไม่ได้ เพกพยายามชวนทนายไปเดท แต่เขาก็ปฏิเสธเธอไป เพราะไม่ชอบที่เพกทำงานแบบนี้ ต่อมาเพกนำเงินที่ได้ไปให้กับน้องชายของแก๊งทวงหนี้และของานเพิ่ม เพกพาพนักงานในบริษัทของเธอไปฉลองกับความสำเร็จ แต่ว่าจู่ๆขณะที่เพกมาเข้าห้องน้ำ เธอก็ถูกใครบางคนสาดเลือดหมูใส่ เพกนึกขึ้นได้ว่าไม่มีใครอยู่เฝ้าออฟฟิศ เธอรีบกลับไปเพราะกลัวจะมีอะไรเกิดขึ้น และมันก็เป็นแบบนั้นจริงๆ แก๊งเงินกู้แอบเข้ามาขโมยบัญชีเงินกู้ทั้งหมดไปตอนที่พวกเขาไม่อยู่ เพกมุ่งหน้าไปหาหัวหน้าแก๊งเงินกู้ด้วยความโกรธ กลายเป็นว่าหัวหน้าแก๊งไม่ทำตามสัญญา เขายังไม่ยกหนี้ทั้งหมดให้ และตอนนี้มันก็เลยกำหนดมานานแล้ว หัวหน้าเลยทำการยึดบาร์ของพี่ชายของเพกไปแทนที่การจ่ายเงิน เพกแต่งสวยและไปหาทนายที่ออฟฟิศ เธอแกล้งอ่อยเขาและบอกให้เขาไล่เลขากลับไป พวกเขาสองคนจะได้จูจีกัน พอทนายไปบอกให้เลขากลับบ้าน เพกก็ใช้จังหวะนั้นปลอมเป็นทนาย และแจ้งเรื่องของแก๊งเงินกู้ไปยังตำรวจ พอทราบเรื่อง ตำรวจก็รีบมุ่งหน้าไปที่นั่น และจับพวกมันทั้งหมดได้ เพกและพนักงานแอบเข้าไปขโมยบัญชีเงินกู้กลับมาในจังหวะนั้น บริษัททวงเงินของเพกกลับมาทำการอีกครั้ง เพกทำเงินได้มหาศาล เธอจ่ายค่าคอมมิชชั่นให้กับพนักงานอย่างเป็นธรรม พนักงานทุกคนเลยมีกำลังใจในการทำงานมากขึ้น ในวันหนึ่งหัวหน้าแก๊งเงินกู้ได้โทรมาขู่เธอ เขาบอกว่ามันเป็นเธอเองนะที่ก่อสงคราม ในเมื่อเธออยากมีเรื่องกับเขาแต่งั้นเขาก็จะจัดให้อย่างสาสม พอเห็นว่าเพกดูคิดเครียด พนักงานคนหนึ่งเลยเอาปืนทองของเธอมาให้เพกใช้ป้องกันตัว ในวันหนึ่ง เพกพบว่ามีคนกำลังแอบจับตาดูเธออยู่ เพกเก็บเงินทั้งหมดและกำลังจะหนี แต่เธอกลับพบว่าคนที่แอบตามเธอมาก็คือทนาย เขาบอกว่าเขารู้เรื่องที่เธอปลอมเป็นเขาและแจ้งตำรวจแล้วนั่นมันอาจทำให้เขาซวยเอาได้เพราะเขามีปากเสียงกัน เมื่อทนายรู้ว่าเธอยังเปิดบริษัททวงหนี้ แต่เพกก็หยิบบัญชีออกมาให้ดู ว่าทนายเองก็เป็นหนี้นอกระบบอยู่เหมือนกัน ถ้ามันไม่ดีทำไมเขาถึงกู้เงินนอกระบบล่ะ พวกเขาเถียงกันได้สักพัก จู่ๆตำรวจก็ขับรถเข้ามาและจับตัวแม่กับพี่ชายของเพกไป มันคือฝีมือของหัวหน้าแก๊ง พอรู้เรื่อง เพกก็รีบมุ่งหน้าไปหามันโดยที่ถือปืนอยู่ในมือ เธอไปที่หน้าออฟฟิศพวกมันและยิงปืนขึ้นฟ้าพอหัวหน้าแก๊งออกมา เพกก็วิ่งไปเตะไข่เขาแบบเต็มแรงหนึ่งที ตำรวจตามเธอมาทัน และจับเพกไปในข้อหาก่อความวุ่นวาย ต่อมาทนายได้พยายามชวนเพกมาทำงานด้วย เขาเคยกู้เงินนอกระบบก็จริง เพราะแบบนั้นเขาเลยรู้ว่าวงการนี้มันแย่แค่ไหน เขาเลยอยากให้เพกเลิกได้แล้ว หลังจากนั้นเพกและแก๊งของหัวหน้ามาคุยกัน เธอขอสงบศึกกับหัวหน้าแก๊งเงินกู้ชั่วคราว เพราะตอนนี้เธอมีแผนการใหญ่ที่ต้องทำ แต่ว่าความจริงแล้วนั่นเป็นแผนการเปิดโปงแก๊งเงินกู้ของหัวหน้า จากนั้นเธอก็ได้นำบัญชีทั้งหมดที่รวมเป็นเงินหลายพันล้านไปเผา จากคำพูดของทนายมันทำให้เพกคิดได้ ครอบครัวของเธอก็เคยทุกข์ทรมานจากแก๊งเงินกู้นอกระบบ แต่เธอกลับโตมาเป็นหนึ่งในพวกมันซะงั้น เธอทำลายบัญชีเงินกู้ทั้งหมดทิ้งเพื่อปลดปล่อยลูกหนี้ทุกคน เพกได้เข้ามอบตัว และแก๊งเงินกู้นอกระบบก็ถูกจับ เพกมีความผิดแต่ได้รับการลดโทษ เพราะความดีความชอบจากการให้เบาะแส เพกใช้เวลาที่อยู่ในคุก สอนวิชาการเงิน และบอกวิธีการเป็นอิสระจากหนี้ หลายเดือนต่อมา เพกได้รับการปล่อยตัว ครอบครัวและคนในบริษัทตามมาคอยต้อนรับเพก ตอนนั้นเอง แม่กับพี่ชายและคนในบริษัทก็รวมเงินกันให้เพก พวกเขาเชื่อใจเธอ และจะลงทุนด้วยไม่ว่าเธอจะทำอะไร เพกถึงกับร้องไห้ นี่คือสิ่งที่เธอต้องการมาตลอดตั้งแต่เด็ก ในที่สุดความฝันของเธอก็กลายเป็นจริง เพกบอกกับทุกคนว่าเธอมีไอเดียดีๆแล้ว และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ